อีแม่กำลังเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องพู้นน่ะ แม่นเบิดงัวคอกเดียวเบิด อันนั้นอีพ่อ บรรยากาศบ้านบ้านยามมื้อแลง หาแล่นแล่น <laughs> ไปแล้ว คือหมาเนาะ
เอออย่าแพงหลายบายซื่อๆ มันให้บายอยู่เป็น
มาไปเบิ่งดูคุณยายเฮ็ดอิหยังอยู่ในสวน
กูกัน มึงมันหย่ำเป็นอย่างหนาไหม ว่าไม่เฮงนอนหงาย
เบิ่งหน้ามันดู
อันนี้แม่กับลูกเขาบ่
ก็เป็นครูเป็นครูอยู่
มันก็สีของมันเนาะเนี่ยอันนี้ก็สีนี่เนาะเนี่ย
มันบอกเปี้ย
<laughs> มันงั้นยำ
มันแม่สาวมันได้เป็นสั้น มันมันกระเบื้องมันสิง่ายปะ
ตัวนี้มากวนหมู่แล้ววะเนี่ย
มันสิเดือ
<coughs> เฮ็ดหยัง <laughs> ปลูกอีหยัง
ลงตะไคร้กับลงอันใบอันนี้นี่เด้
ปาด บักฮวงไปเอาเบี้ยมาแต่ไสล่ะเนี่ย
ให้มัน ใส่
นี่แม่ซุมนี่
อันนี้ซื้อในเบี้ยละสิบบาทอันทุ่มที่เขาว่าอันแขกดำที่เขาเห็นขายอยู่ในโทรทัศน์เห็นปะ ที่บ้านนะพูแล้วบุงแล้วบ้าน
อ๋อตะไคร้เขาปลูกจั่งซี้บ่
อืม
ของต้น
ปลูกจังไดได้เบิด
อย่าปลูกตรงปลูกนั่นเนิงเนิงมันจะให้
มันราคาอยู่ย่ำหึง ใครอยู่ข้างหลังมันจะเห็นบ่
งามวังหนึ่งนี่ล่ะ
ปลูกข้างข้างข้าง
อันนั้นต้นอิหยังกะซั้นยาย
ใส่
นี่แหม
ทุเรียนบ่ คือบักเงาะ
บักอันม่อนไข่บักลูกพ่อนะ
อ๋อ
ใบคือกัน
คือพ่อย่ำใดปลูกย่ำนั้นบ่ได้เรียกย่ำ ตายก็ย่ำฝังก็เลี้ยง
อันนี้มันโลนลงหรือต่อยเองเนี่ย
ซอย <laughs> เอาไปกินเนี่ย
หลายอยู่เจ้าเอาไปเนาะ
เอาไปอันบ่เทียนบ่เอาไปอันมึงหันมันบ่งามมันแดง เมื่อนั้นก็เลยไปบ่ให้ยายจำ
เขาบ่มาง่ายบ่เหรอ